รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง รอบการปฏิบัติงาน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้รับการประเมิน นางสุนีรัตน์ พวงพั่ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนากระแซงศึกษา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี รับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุราชการ ยี่สิบห้า ปี จบการศึกษาสูงสุดในหลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนากระแซงศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประวัติการรับราชการตำแหน่งผู้บริหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้บริหารโรงเรียนบ้านสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนากระแซงศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ รายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ หนึ่ง ด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดให้มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เพื่อเป็นกรอบทิศทางในการพัฒนาจัดทำแผนพัฒนา แผนปฏิบัติการของสถานศึกษา พัฒนาและดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และนำผลที่ได้จากการประเมินมาปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคลากรในสถานศึกษา ชุมชน สร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมให้สถานศึกษาได้ร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างหลากหลาย สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ได้บริหารโดยกำหนดแผนดำเนินงาน กำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริหารการจัดการเรียนรู้อย่างครบถ้วน ได้แก่ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ การนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบวัดประเมินผลเรียนของผู้เรียน การจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ สาม ด้านการบริหารการจัดการงานทั่วไป กำหนดให้มีระบบการบริหาร ผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล การบริหารกิจการนักเรียนและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยยึดระเบียบ แนวปฏิบัติ และมาตรฐานการดำเนินงานโรงเรียนมัธยมศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกงานนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินงานตามความเหมาะสม สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้ดำเนินการจัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารด้วยวิธีการต่างๆ อาทิ การอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน การสืบค้นข้อมูลจากเอกสารวิชาการ อินเทอร์เน็ต จัดให้มีและดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเอง สร้างเครือข่ายกับชุมชนในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายที่เกี่ยวกับภารกิจของสถานศึกษา หน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆที่ขอความร่วมมือ อาทิ คณะกรรมการบริหารสหวิทยาเขตเดชนาอุดม คณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัด คณะกรรมการดำเนินงานของชุมชนหรือหน่วยงานอื่นๆ เป็นต้น ด้านที่สอง การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ปฏิบัติตนตามวินัย กฎระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา อุทิศตนต่อการปฏิบัติหน้าที่ รักษาเกียรติของตำแหน่งหน้าที่ ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสังคม ประพฤติปฏิบัติตนโดยยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด เอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ผู้เรียน และบุคลากรตามบทบาทหน้าที่ด้วยความยุติธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ร่วมวิชาชีพในทางสร้างสรรค์ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ สร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ตามกรอบสมรรถนะของผู้บริหาร ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม รางวัลบุคลากรดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ นอกจากนั้นแล้ว ผลที่เกิดจากการบริหารสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ครู บุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน ตลอดจนเครือข่ายพัฒนาด้านการศึกษา ยังส่งผลให้สถานศึกษามีผลงานดีเด่นได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ดนตรีสร้างสรรค์เติมฝันสู่ความสำเร็จ ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสี่ สาม รางวัลโรงเรียนที่มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด เอ็น เค ซี Model ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสี่ สี่ รางวัลส่งเสริมนวัตกรรมด้านการป้องกันทุจริตคอร์รัปชัน จากสำนักงานปปช ห้า รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หก รางวัลการดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมการจัดการเรียนการสอนในสภาวะวิกฤตโรคระบาดจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับดีเด่น จากสพม ยี่สิบเก้า เจ็ด รางวัลชมเชย การประกวดการผลิตสื่อการเรียนรู้ผ่านการทำคลิปวิดีโอ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม แปด รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสพม ยี่สิบเก้า เก้า รางวัลการบริหารการจัดการสถานศึกษา ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากสพม ยี่สิบเก้า สิบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทภาพยนตร์สั้น การประกวดสื่อและนวัตกรรมเสริมสร้างคุณภาพ จริยธรรม และตระหนักรู้ในการป้องกันและปราบปรามทุจริต จากสพม ยี่สิบเก้า สิบเอ็ด รางวัลชมเชย การประกวดแอปพลิเคชันและภาพถ่าย กิจกรรมรณรงค์เฝ้าระวังและส่งเสริมสร้างสรรค์วันวาเลนไทน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสพม อบอจ สิบสอง ครูและบุคลากรได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด ท่าน และ สิบสาม ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบ ท่าน